สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู ปืนมีภาพคนขวาซ้ายดีนะครับ ปืนมีภาพคนขวาซ้ายดี นี่มันปืนกระจกหรือเปล่านะครับ ปืนมีภาพคนขวาซ้ายดีนะครับ แล้วก็มีดมีภาพคนขวาซ้ายดีนะครับ มันก็ยังไม่เหมือนของแท้นะครับ เพราะว่าของแท้มัน มีภาพ มีภาพได้หลายภาพกว่า แบบนี้นะครับกว่ารูปภาพนะครับ ถ้าระหว่างภาพรูปภาพกับ เครื่องฉายหนังนี่มันต่างกันไหมครับ กระจกมีดเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทุกภาพนะครับ แต่ว่ากระจกรูปภาพนี่ฉายไม่ได้ทุกภาพนะครับ ใช้ได้แค่ภาพคนที่ถ่ายนะครับ ปืนที่มีภาพคนมีดที่มีภาพคนขวาซ้ายดีเนี่ย อันไหนน่ากลัวกว่ากันคิดเอาเลยนะครับ